สวัสดีค่ะ ก็แม่หมอปอมมี่คเณศศาสตร์นะคะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันอีกนะคะ ในเรื่องราวของความรักนะคะ หากใครที่ชื่นชอบนะคะ ในคลิปการทายไพ่พระพิฆเนศของปอมมี่นะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตาม กด subscribe กันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะได้เป็นกำลังใจให้กันนะคะว่าในคลิปต่อๆไปนะคะ ปอมมี่ก็จะได้นำเรื่องของการพยากรณ์นะคะ มาพยากรณ์ให้กับท่านผู้ชมที่ดู YouTube ปอมมี่อยู่ในตอนนี้นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ ปอมมี่ก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของความรักเหมือนเดิมเลยนะคะ หลายๆคนนะคะที่ถามกันเข้ามานะคะ ว่าอยากจะมีความรักดีๆนะคะ ปอมก็ได้บอกเคล็ดลับไปแล้วนะคะ ว่าการที่เราจะมีความรักดีๆได้นั้นนะ เราก็ต้องเริ่มจากการที่รู้จักรักตัวเองก่อนนะคะ พอเรารักตัวเองให้คุณค่าตัวเองนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมีคนดีๆเข้ามาหาเราเช่นกันนะคะ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งในการที่เราจะเก็บรักษาเขาไว้ให้ได้ยังไงใช่ไหมหลายๆคนอาจจะสงสัยกันนะคะว่าเอ๊ะแล้วจะทำยังไงให้แฟนอยู่กับเรานานๆนะคะ รักเรานานๆ เอ็นดูเรานานๆนะคะ สิ่งสำคัญเลยไม่มีอะไรยากเลยนะคะทุกคน นั่นก็คือตัวเราเองนะคะว่าเราจะต้องทำตัวน่ารักน่ารักนะคะ ให้มันเสมอต้นเสมอปลายนั่นเองนะคะ ไม่ใช่ว่าตอนแรกหูยดีมากเลย เอาอกเอาใจ พูดอะไรก็เข้าใจอะไรก็ดีไปหมดนะคะ หลังจากนั้นพอคบกันไปสักพักหนึ่งเนี่ยอาจจะแบบไอ้นั่นก็ไม่ดี ไอ้นี่ก็ไม่เอา ไอ้โน่นก็แบบไม่เอา ไม่ดี มีแต่เรื่องเจาะแจ๊ะจุกจิกนะคะ จับผิดเก่งมากแม่อะไรแบบนี้นะคะ ผู้ชายเขาก็จะไม่ชอบนะคะ เช่นเดียวกันเลยนะคะ ถ้าตัวเราเองมีแต่คนมาจ้องจับผิด ทำอะไรก็จะแบบไม่ถูกใจ ทำอะไรก็ไม่ดี ทำอะไรก็แบบโอ๊ยอย่างนั้น โอ๊ยอย่างนี้นะคะ เราเองก็ต้องมีสภาวะที่เบื่อเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งในการที่เราจะรักษาเขาไว้ให้ได้นาน นั่นก็คือการกระทำของตัวเรานะคะ หมายความว่าเราก็ต้องมีความเข้าอกเข้าใจกันนะคะ แล้วก็คอยถามไถ่กันว่าเป็นยังไงบ้าง ให้กำลังใจกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกอันนึงที่แบบเอาใจผู้ชายอยู่แน่นอนนะคะ ความเข้าใจมันก็คือสิ่งดีๆที่เรามอบให้กับคนที่เรารักนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งตัวเราเองเนี่ย เราก็ต้องการคนที่เข้าอกเข้าใจเรานะคะ รู้ว่าเราเป็นยังไงนะคะ เวลาที่เรามีปัญหาอะไรเนี่ย เราก็ต้องการใครสักคนหนึ่งที่อยู่ข้างเราเนาะ เหมือนกันเลยค่ะ การที่เราจะให้เขารักเรานานๆนะคะ เราก็ต้องทำตัวน่ารักให้มันเสมอต้นเสมอปลายอย่างตอนแรกๆที่รักกันใหม่ๆนะคะ อีกหนึ่งเคล็ดลับนะ นั่นก็คือการที่คุณจะต้องทำตัวเองเนี่ยให้แบบเหมือนรักแรกแย้มนะคะ เหมือนรักกันทุกวัน รักกันจีบใหม่ตลอดเวลาอะไรแบบนี้นะคะ เช่นการบอกรักกันนะคะ ใครที่อยู่กับสามีอยู่ด้วยกันกับภรรยานะคะ ก็อาจจะแบบ morning kiss กันตอนเช้านะคะ หรือว่าอาจจะบอกรักกันในทุกช่วงเวลาที่มีโอกาสนั่นเองนะคะ มันก็จะทำให้เรารู้สึกแบบ ซู่ซ่าหัวใจนะคะ รู้สึกว่ามีพลังนะคะ รู้สึกว่ามีกำลังใจนะคะ มีแรงที่จะไปสู้ต่อ มีแรงที่จะทำนู่นทำนี่ขึ้นมานะคะ อันนี้ก็เป็นในเคล็ดลับของการที่เราจะรักษา คนรักของเราไว้ให้อยู่กับเราได้นานๆนั่นเองนะคะ บางอย่างที่เราไม่ชอบเนี่ย เราก็ต้องเหมือนเอาใจเขามาใส่ใจเราเนาะ เราไม่ชอบเขาก็ต้องไม่ชอบเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นเวลาเราชอบจับผิดอย่างเงี้ย ผู้ชายเขาก็คงไม่ชอบให้ใครไปนั่งจับผิดเขาเหมือนกันนะ บางอย่างที่เขาจะต้องคุยหรือดีลกับผู้หญิงหรือทำงานอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องแยกแยะประเด็นให้ออกนะคะทุกคน ไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเกิดสภาวะที่แบบ เครียดกันเปล่าๆ แล้วก็จะมีปัญหาทะเลาะกันเปล่าๆนะคะ วันนี้นะคะปอมมี่ก็จะใช้ไพ่พระพิฆเนศสากลนะคะ แบบอันเดิมเลยนะคะ ในการทำนายดวงชะตาเรื่องของความรักให้นะคะ ว่าในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมกราคมนี้นะคะ ที่จะก้าวเข้าสู่เดือนแห่งความรักกุมภาพันธ์แล้วเนี่ย ความรักของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ หรือว่าจะต้องให้กำลังใจแฟนในเรื่องของอะไรกันบ้างนะคะ วันนี้เราก็มาดูดวงกันเลยนะคะ ว่าคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ในเรื่องราวของความรักนะ จริงๆคนวันอาทิตย์นะคะ ความรักของคุณดีมากเลยนะเนี่ยนะคะ มีความเข้าอกเข้าใจกันนะคะ เอ็นดูรักใคร่กันดีเลยนะคะ แล้วก็คอยให้กำลังใจกันนะคะ มีอะไรก็ให้พูดกันตรงๆนะคะ สิ่งของคนวันอาทิตย์ที่ต้องระวังนั่นก็คือรักกันมากเกินไปนะคะ ทำให้เขาอึดอัดได้นะคะ หรือว่าให้ระมัดระวังเรื่องของคำพูดตัวเองนะคะ บางทีอาจจะพูดตรงเกินไปเนี่ย ก็ให้ระวังเรื่องของคำพูด แต่ถ้าพูดดีๆเนี่ย โอ้โห แฟนรักแฟนหลงนะคะ มีแต่ความรักความเข้าใจกันดีเลยทีเดียวนะคะ ต่อไปค่ะ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ จริงๆคนวันจันทร์ในช่วงของสัปดาห์นี้ถือว่าดีมากๆเลยเช่นกันนะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางท่องเที่ยวด้วยกัน หรือว่าคิดถึงกัน ใครที่อยู่ไกลกันก็อาจจะ miss call หากัน วิดีโอคอลหากันนะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการที่ทำให้คุณได้เขาเรียกว่าอะไรอะ ได้สานความสัมพันธ์ ได้แบบมีความคิดถึงกัน ได้บอกกันนะคะ แต่ว่าใครที่อยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย มีโอกาสที่จะได้เดินทางอย่างที่บอกไปนะคะ หรือว่ามีการวางแผนในเรื่องของการมั่นหมาย แต่งงแต่งงาน มีการพูดคุยกันในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของความรักมากขึ้นด้วยนะคะ วันจันทร์ถือว่าความรักของคุณนี่ มีโอกาสได้พัฒนามากๆเลยนะ ส่วนคนวันอังคารนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องแบบเขาเรียกอะไรความรักอยู่กับหน้าตาแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ อาจจะมีภาระในเรื่องของการงาน ในเรื่องของครอบครัว ในเรื่องของคนรอบข้างเข้ามามากเกินไปนะคะ บางสิ่งบางอย่างก็อาจจะต้องหย่อนตัวเองนิดนึงนะ ถ้าบางทีเราตึงไปซะทุกเรื่องกับทุกสิ่งเนี่ยนะคะ มันอาจจะทำให้ความรักของคุณไม่ค่อยหวาน แล้วก็มีโอกาสที่จะแบบเหมือนห่างกันนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาให้กันได้นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นความรักที่คู่ควรเหมาะสมนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบคอยให้กำลังใจกันนั่นแหละนะคะ เปรียบเสมือนปู่กับช้างเลยเห็นไหม สุดท้ายแล้วคนรักของเราก็อยู่ข้างๆเราไม่หนีเราไปไหนนะ ขอแค่ให้เราใจเย็นๆพูดจากันดีๆด้วยเหตุด้วยผลนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่รับรองว่าคุณจะได้รับการช่วยเหลือจากแฟนคุณแน่นอนนะคะ ต่อไปค่ะ คนที่เกิดวันพุธนะคะช่วงนี้คนวันพุธนะให้ระวังเรื่องของการทะเลาะกันนิดนึงละกัน อาจจะหึงหวงกันมากเกินไปนะคะ หรือว่าอาจจะมีมือที่3เข้ามาทำให้คุณปั่นป่วนได้นะคะ ก็ให้ระวังเรื่องของคำพูดคำจาอารมณ์นะคะ แล้วก็ให้มีความซื่อสัตย์ต่อกันให้มากๆนั่นเองนะ ช่วงนี้แฟนอาจจะต้องจับผิดคุณนิดนึงละกันนะคะ ก็ให้ระวังเรื่องของอารมณ์และคำพูดให้มากๆ บางทีอาจจะแบบกระทบกระเทือนจิตใจแฟนนะคะ หรือว่าเรื่องบางเรื่องเราอาจจะเอาปัญหาของคนอื่นเนี่ยมาเป็นภาระปัญหาของตัวเองมากเกินไปนะคะ จนทำให้เราทะเลาะกับแฟนได้ บางอย่างเราอาจจะต้องตัดเรื่องของคนรอบข้างออกไปนะคะ อย่าไปใส่ใจคนรอบข้างนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยของคนวันพุธนะสิ่งที่ต้องระวังนั่นก็คือปัญหาของคนอื่นเอามาเก็บมาเป็นปัญหาของตัวเองแล้วก็มาทะเลาะกันนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยคุณไม่ได้มีอะไรหรอกแค่หึงหวงกันนะแค่หึงกันมากผิดปกติ <laughs> นะคะต่อไปค่ะเป็นคนที่เกิดวันพฤหัสนะช่วงนี้คนวันพฤหัสความรักดีมากนะคะมีโอกาสที่จะ มีความลงเอยกันนะคะมีโอกาสที่จะทำอะไรร่วมกันผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่คุณพ่อคุณแม่ทางบ้านฝ่ายหญิงฝ่ายชายนะคะหรือว่าเพื่อนฝูงนะก็มีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าอะไรความรักมันลงตัวมันลงเอยนะคะแต่สิ่งที่ระวังก็คือสิ่งที่ต้องระวังนั่นคืออารมณ์ของตัวคุณเองนะคะบางทีอาจจะแบบพูดตรงเกินไปหรือว่าไม่ค่อยรักษาน้ำใจกันนะคะก็คือต้องระวังในส่วนของตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยความรักของคุณมันดีหมดแล้วนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณอาจจะโฟกัสในเรื่องของงานมากเกินไปหรือว่าใส่ใจคนรอบข้างจนลืมคนรักเช่นกันแต่จริงๆแล้วก็คือความรักของคุณก็คือคอยช่วยเหลือเกื้อหนุนกันดีนะคะ ต่อไปค่ะเป็นคนที่เกิดวันศุกร์นะคะวันศุกร์ช่วงนี้นะคะความรักของคุณนี่มีความแบบหวาดระแวงกันเหมือนกันเนาะแล้วก็คิดมากคิดเยอะนะคะแต่จริงๆแล้วนะคะช่วงนี้คนวันศุกร์อาจจะโฟกัสในเรื่องของการงานมากเกินไปนะคะบางอย่างก็คือต้องปล่อยวางบ้างนะคะแล้วก็ให้ ใส่ใจแฟนอย่าเก็บเอาปัญหาทุกอย่างมาคิดซะทั้งหมดนะคะแล้วช่วงนี้งานค่อนข้างเยอะนะคะช่วงนี้คุณอาจจะมีเขาเรียกอะไรอะ คิดแต่โปรเจกต์งานคิดจะแบบอยากจะทำนั่นทำนี่นะคะแล้วก็มีความหึงหวงระแวงกันมากเกินไปนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็คือให้โฟกัสหลักๆไปที่ในเรื่องของ การดูแลเอาใจใส่กันนะคะหรือว่าการให้กำลังใจกันใครที่มีแฟนเป็นคนเกิดวันศุกร์นะคะช่วงนี้อาจจะต้องให้กำลังใจแฟนเยอะๆนิดนึงนะคะหรือว่าถามไถ่กันนิดนึงว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าเครียดเรื่องงานหรือเปล่านะคะแล้วก็ชวนกันไปทำบุญนะคะไปบริจาคทานนะคะนำผลไม้ไปแบบ ใส่บาตรก็ได้นะคะหรือว่าไปเลี้ยงอาหารกลางวันก็ได้นะคะหรือว่าทำทานให้กับคนยากไร้ก็ได้เช่นกันนะคะก็จะเป็นการเสริมดวงของคุณด้วยนะคะในเรื่องราวของความรักนั่นเองนะคะ ส่วนคนที่เกิดวันเสาร์นะช่วงนี้เครียดจังเลยนะคะวันเสาร์มีภาระหนักมากเลยนะคะในเรื่องของการงานการเงินด้วยนะคะแล้วก็ภาระบางสิ่งบางอย่างที่ไม่อยากเปิดเผยให้แฟนรู้เนาะบางอย่างเนี่ยก็คือพูดกันไปตรงๆเลยนะคะช่วยกันหาทางออกนะคะแล้วก็บางอย่างที่คุณอยู่ด้วยกันแล้วมันรู้สึกอึดอัดเนี่ยคุณอาจจะต้องเปิดใจคุยกันนะคะว่าแบบเอ้ยอย่าทำแบบนี้ได้ไหมฉันไม่ชอบเฮ้ยอย่าจับผิดแบบนี้ได้ไหมฉันไม่โอเคอะไรแบบเนี้ยนะคะก็ให้พูดคุยกันปกติพูดคุยกันนะคะมีอะไรให้คุยกันปรึกษากันนะคะบางอย่างคิดคนเดียวมันคิดไม่ออกนะคะอาจจะต้องหาเพื่อนคู่คิดก็คือคนที่อยู่ข้างตัวเรานั่นเองนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะบางอย่างเนี่ยคือเราเครียดกับงานมากเกินไปจนเอาเรื่องงานมาปนกับเรื่องส่วนตัวนะคะบางอย่างก็ต้องแยกแยะนิดหนึ่งนะคะเพื่อความรักของคุณที่มันจะดีขึ้นแล้วก็มั่นคงมากขึ้นค่ะนะคะอันนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงแบบโดยกว้างนะคะของคนที่เกิดทั้ง7วันเลยนะคะเอาไปปรับใช้กับชีวิตเรากันนะคะแล้วก็ปอมมี่อยากให้ทุกคนมีความรักที่ดีนะคะแล้วก็รู้จักรักษาคนรักของเราไว้ให้ดีๆนะคะหากชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะคะปอมมี่ด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะเมื่อมีคลิปดีๆออกมาคุณจะได้รู้ตลอดเวลาเลยนะคะแล้วก็วันนี้ไปแล้วเดี๋ยวติดตามกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะมาดูกันว่าปอมมี่จะดูดวงให้คุณในเรื่องของอะไรนะคะวันนี้ไปแล้วฝากติดตามผลงานด้วยค่ะ